สวัสดีท่านสมาชิกทรูวิชั่นนะครับนำผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกนะครับหรือว่าไทยลีก2นะครับพาผู้ชมมาที่สนามเขาพลองสเตเดียมนะครับจังหวัดชัยนาทเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเปิดบ้านพบเชียงใหม่ยูไนเต็ดในส่วนผู้บรรยายครับมีผมวาทิตตรีคุดพันธ์และคุณรัชนิพงศ์วรสรินเป็นผู้บรรยายครับ เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วครับทางฝั่งทีมเยือนเชียงใหม่ ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นแล้วครับบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีอ่อนนะครับ
เอาเปิดมาไม่ดีครับ
เอาละครับซ้ายเอามาซ้ายเพื่อนเติมขึ้นมาแต่ ไปเลือกเปิดข้างในแล้วยิงสวนแถวสอง เจริญศักดิ์ ซ้ายแล้ว คือเหลี่ยมเนี้ยยิงซ้ายก็ยากอยู่แล้วนะครับ บอลมันจะสเปะสปะไปหน่อยนะครับมาการออกบอลเอาเราตัดได้จังหวะนี้เนโต้ ขวามาแล้วครับเจริญศักดิ์ยิงมาติดบล็อกอยู่ยังแจ ออกหลังครับ
โอ้โห จังหวะเติมขึ้นมายิง ดูเขาจะจ่ายพลาดเองด้วยครับ <laughs> ต้องมาแก้งานตัวเองครับนี่ครับเนโต้แปะต่อมาให้ครับ นี่ถือว่า
การครับเปิดมาแล้วเอ้าออกมา ตะปบลูกนี้
โอ้
ยังตามเก็บจังหวะสองได้ครับเกียรติศักดิ์
แล้วโดนอัดไปอีกนิดนึงครับณัฐวุฒิ ดูจังหวะเปิดมาโอ้โห นี่เลยศีรษะเรียวเป็นนิดเดียวนะครับลูก
ซ้ายเป็นสั้น แปะคืนกลับมาอะไรครับแล้วซ้ายยิงยัดเข้ามาเสาแรก เฉียวเสาไปพยายามจะฟ้อง
ยิงอีกครั้งหนึ่งครับซ้ายของภูริวัฒน์ ไม่ใช่ครับเป็น หมายเลข71กับประภวิทย์ครับ
ปภวิทย์ คืนกลับมาธนยุทธเปิดเข้าไป ผมเคลียร์มาได้ แล้วโอ้จังหวะนี้ได้ยิงงูข้ามคานครับมาแต่ผู้ตัดสิน
นี่ครับจังหวะพักกลับมาแล้ว บอลเนี่ยมาถึงอาเยครับล้นมาแล้ว ถ้าเป่าตรงนี้ก็อาจจะ ได้ลุ้นครับแต่ว่าจริงๆก็ยิง
ดึงสวยอาเยแล้วสัดเองเลยครับโอ้โหบอลมันกระดอนพื้นผู้รับไม่อยู่ครับไพโรจน์
ดูครับค่อยๆเลี้ยงเข้ามาครับ ไม่เข้าก็แตะหนีไป2คนแล้ว กดที่เสาแรกรับไม่อยู่ครับ
บอลทุ่มครับ เปิดเข้าในแล้วเน้นๆเลยครับโอ้โหลูกนี้ซ้ำอีกทีไม่ได้ ยังได้ซ้ายอีกทีโอ้โหก็ไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ โอ้โหสามจังหวะติด
ครับมีบล็อกเต็มๆเลยครับ จังหวะแรกนี่ ปัดออกไปก่อนแล้วเนี่ยครับเซฟโดย บล็อกของบุครีครับสุดท้ายคนสุดท้ายเป็นผู้
แล้วให้เข้าในเรื่องเบาก็ไม่ถึงณัฐวุฒิอะไรครับดักได้ อาเยสัตเองเลยครับต้องปัดทิ้งครับไพโรจน์
ปัด
เอา อานุซูแล้วยกมาด้วยอะไรครับเนโต้หลุดมาแล้วซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โอกาสสุดท้ายแล้ว
ณัฐวุฒิจะไปเองครับโอ้โหแล้วมาดื้อๆเลยณัฐวุฒิยิงลูกนี้ยัดไปเลยครับ แม่งติดเซฟเกียรติศักดิ์ สุวิจักรครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับชัยนาทครับเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับเชียงใหม่ไป 0-0 ครับ